ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่เจ็ดสิงหาดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาตำแหน่งที่สำคัญตำแหน่งดวงชะตาต้องรู้ก่อน ตำแหน่งของท่านตกตำแหน่ง The Sun แสงสว่างมนจันทราแสงสว่าง The Sun ส่องแสงมา ปักธงรอแล้ว แปลว่าดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โชคชะตานี้อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ ท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชคได้รับโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนแปลว่าดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาได้ปราบศัตรู ศัตรูคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีคนอิจฉาแบบนี้นี่นะครับผมจะเข้าข้างเขานะผมใครเชื่อเขาก็บ้าแล้ว ด้วยบุญกุศลวาสนาสังเกตณเวลานี้ศัตรูออกมาโชว์ตัวให้ท่านรู้ ท่านควรที่ต้องจัดการปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนครับดวงแบบนี้ต้องคิดพินิจไตร่ตรองปราบด้วยสติปัญญา นะผมดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าสิ่งที่ท่านจะต้องทำคือทำในแบบแผนประเพณีนะผมสิ่งที่เรามีคุณงามความดีมาตลอดชีวิต มากี่ภพกี่ชาติกี่สมัย นะผมเราก็มีมาตลอด นะผมให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ดวงชะตานี้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล และยังมีความตั้งมั่นเอาจริงเอาจังแปลว่าดวงนี้ไม่เคยแพ้ใครหน้าไหน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาของท่านจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแต่ให้ท่านตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง ดวงชะตาของท่านได้ส่งมอบเรื่องราวต่างๆได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น ให้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเป็นไปตามแบบแผนประเพณีตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หายเปอร์เพน แปลว่าดวงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา นำพาซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ พระราชาปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงตกตำแหน่งไพ่ที่ดีแปลว่าดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีลูกค้าเก่าจะกลับมา เพื่อนเก่าจะกลับมาเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาต่อรองเข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตานี้ตกตำแหน่งไฮพิเทศเป็นผู้บุญกุศลวาสนาจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงมา นะผมให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียให้ลื่นเริงสุขสันต์หันษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งดมูล จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเฮอร์มิสเกิดขึ้นในดวงชะตา มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การส่งมอบเรื่องราวต่างๆส่งมอบเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงามจะบังเกิดให้ท่านประดิษฐ์ประดอยกาลีเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้เป็นคนจินตนาการสูงล้ำเลิศ นะผมยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะผม ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้นะผมท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาชาวราศีกรกฎจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้ชีวิตของชาวราศีกรกฎเปรียบได้กับสายน้ำที่ค่อยๆไหลไปตามลำธารแม้บางช่วงจะมีโขดหินขวางกั้นบางช่วงก็สงบสบายแต่ทุกช่วงของกระแสน้ำต่างก็มีความหมายเฉพาะตัว ชาวกรกฎเป็นคนอ่อนไหวเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมีความรักในบ้านและครอบครัวสูงและเดือนนี้พลังของอารมณ์และความสัมพันธ์จะส่งผลอย่างมากในด้านต่างๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักทั้งในเชิงบวกและลึกซึ้ง ด้านการงานน้ำขึ้นให้รีบตักแต่ต้องวางแผนระยะยาวให้ดี ในเดือนนี้โอกาสใหม่ในด้านการงานจะเริ่มก่อตัวขึ้นสำหรับชาวกรกฎ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนจะมีข่าวดีเข้ามาเช่นโอกาสในการขยายบทบาทหน้าที่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือข้อเสนอจากบุคคลที่เคยร่วมงานกันมาก่อน สิ่งเหล่านี้แม้จะดูเหมือนเล็กน้อยในตอนแรกแต่มีศักยภาพจะพัฒนาไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ หากบริหารจัดการได้ดี คนที่ทำงานประจำหากรู้สึกว่าช่วงก่อนหน้านี้ชีวิตติดอยู่กับความซ้ำซากจำเจไม่ได้เติบโตเดือนนี้จะเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่สดใหม่ เจ้านายเริ่มให้ความสนใจในตัวคุณมากขึ้นหรือเพื่อร่วมงานเริ่มยอมรับในไอเดียของคุณ หากเคยเสนอโปรเจกต์อะไรไว้ก่อนหน้านี้อาจได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการ ยกตัวอย่างเช่นเก๋สาวกรกฎวัยสามสิบสองปีที่ทำงานสายการตลาดในบริษัทขนาดกลางมาหลายปีเธอเคยเสนอแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับการใช้สื่อสังคมออนไลน์แบบใหม่ แต่ผู้บริหารยังไม่เห็นด้วย ในเดือนนี้ผู้บริหารกลับมาเรียกเธอไปคุยและขอให้เธอเป็นผู้นำโครงการนี้เพราะบริษัทเริ่มเปลี่ยนแนวทางการตลาดเธอจึงได้โชว์ฝีมือเต็มที่ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เหมาะกับการรีแบรนด์ ปรับภาพลักษณ์สินค้า หรือแม้แต่ขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะทางช่องทางออนไลน์ หากคุณมีแผนจะเปิดตลาดในกลุ่มใหม่ เช่น จากกลุ่มวัยทำงานไปสู่วัยรุ่น หรือจากในประเทศไปสู่ต่างประเทศ เดือนนี้เป็นเวลาที่ดี แต่ต้องระวังเรื่องการจัดการต้นทุน เพราะยังมีแนวโน้มที่ต้นทุนแฝงจะสูงกว่าที่ประเมินไว้ ใครที่กำลังหางานหรือรอผลสัมภาษณ์ จะมีแนวโน้มได้รับข่าวดีในช่วงกลางถึงปลายเดือน คำแนะนำคือให้เตรียมตัวให้พร้อมเสมอ เพราะโอกาสจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว และผู้ที่แสดงความมั่นใจด้วยท่าทีสุภาพและจริงใจ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ด้านการเงิน เก็บให้มั่น ใช้ให้น้อย ลงทุนอย่างมีสติ เดือนนี้การเงินของชาวกรกฎยังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวและประคับประคอง รายได้หลักยังมาจากแหล่งเดิม แต่จะมีรายจ่ายจุกจิกเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัว เช่น ค่าซ่อมแซมบ้าน ค่ารักษาพยาบาลคนในบ้าน หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง หากคุณมีหนี้สินเก่าที่ค้างอยู่ เดือนนี้เป็นจังหวะเหมาะที่จะทยอยเคลียร์ให้จบทีละส่วน เพราะมีโอกาสได้เงินก้อนแบบไม่คาดฝันจากรายได้เสริม หรือของเก่าที่นำมาขายต่อ เช่น เอ หนุ่มกรกฎวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่เป็นฟรีแลนซ์ด้านกราฟิกดีไซน์ ได้เงินจากงานพิเศษก้อนหนึ่ง และนำโน้ตบุ๊กเก่ามาขายออนไลน์ จึงได้เงินรวมกันพอจะปิดหนี้บัตรเครดิตก้อนแรก ทำให้เบาใจลงมาก อย่างไรก็ตาม ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง เช่นการซื้อหุ้นรายตัวที่คุณไม่รู้จักดีพอ หรือการลงทุนตามคำชวนของคนอื่นแบบไม่ตรวจสอบข้อมูล การซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ เช่น บ้านหรือรถ ควรเลื่อนไปก่อน จนกว่าการเงินจะมั่นคงกว่านี้ ยกเว้นกรณีที่คุณได้เตรียมแผนและเงินสำรองไว้ดีแล้ว การแบ่งรายจ่ายในเดือนนี้ ควรทำอย่างชาญฉลาด โดยเฉพาะการเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน และตั้งงบประมาณสำหรับความบันเทิงและของฟุ่มเฟือย ไม่ให้เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จะช่วยให้คุณสามารถรักษาสมดุลการใช้จ่ายได้ดี ด้านความรัก ใจต้องนิ่งก่อน รักถึงจะมั่น เรื่องหัวใจของชาวกรกฎในเดือนนี้ มีความซับซ้อนอยู่พอสมควร เพราะความรู้สึกที่อ่อนไหวและละเอียดอ่อนของคุณ มักจะเกิดความคาดหวังสูงในความสัมพันธ์ จนบางครั้งกลายเป็นภาระทั้งกับตัวเองและคนรัก คนโสด เดือนนี้มีเกณฑ์พบคนใหม่ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะจากกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานหรือการเรียน เช่น เข้าคอร์สอบรม ประชุมสัมมนา หรือแม้แต่การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน แม้จะไม่ได้เกิดเป็นความรักทันที แต่ก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือคาดหวังมากเกินไปในช่วงแรก เพราะอีกฝ่ายอาจยังไม่พร้อม หรือกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ตัวอย่างเช่น
โบ สาวกรกฎที่สมัครเรียนทำขนมออนไลน์ และได้รู้จักเพื่อนชายคนหนึ่งที่คอยให้คำแนะนำอยู่เสมอ ทั้งคู่เริ่มคุยกันบ่อย และเข้าใจกันดี แต่ฝ่ายชายเพิ่งเลิกลากับแฟนเก่า จึงยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่ เธอจึงเลือกที่จะรอและรักษามิตรภาพไว้ก่อน คนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์อาจต้องการการปรับจูนอย่างมาก เพราะคุณจะเริ่มรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจความต้องการของคุณ หรือดูห่างเหินกว่าเดิม ทั้งที่อาจเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิด หรือการที่อีกฝ่ายมีเรื่องเครียดในที่ทำงานโดยไม่บอก คำแนะนำคือ อย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุย แต่ให้เปิดใจและชวนกันพูดในเวลาที่สงบ เช่นระหว่างนึ่งทานอาหารหรือก่อนนอน ลองใช้วิธีถามอย่างอ่อนโยนเช่น ช่วงนี้คุณดูเหนื่อยจัง มีอะไรอยากเล่าให้ฟังไหม แทนที่จะพูดว่าทำไมคุณไม่สนใจฉันเลย จะช่วยลดความตึงเครียดได้มาก หากผ่านจุดนี้ไปได้ ความรักจะเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง เพราะเดือนนี้ยังมีโอกาสดีๆ ที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นไปเที่ยวต่างจังหวัด เขาร่วมงานแต่งเพื่อน หรือแม้แต่การวางแผนเล็กๆร่วมกัน เช่น ปลูกต้นไม้หน้าบ้าน ทำอาหารด้วยกัน หรือทำโปรเจกต์เล็กๆร่วมกัน จะช่วยเพิ่มความผูกพันระหว่างกันได้ดี คำแนะนำโดยรวมของเดือนนี้ ฟังเสียงหัวใจตนเองให้ชัด ก่อนจะฟังคำพูดของคนอื่น เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการฟังเสียงอินใจของตัวเองอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือความรัก ทุกอย่างจะชัดเจน ก็ต่อเมื่อคุณหยุดวิ่งตามความวุ่นวายภายนอก แล้วหันกลับมาทบทวนว่า อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และอะไรคือสิ่งที่คุณควรปล่อยวาง หากมีปัญหา หรือสถานการณ์ที่ยังหาทางออกไม่ได้ เดือนนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะลองถอยหลังหนึ่งก้าวแล้วมองภาพรวมให้ชัดเจน ไม่ใช่ถอยเพื่อยอมแพ้ แต่ถอยเพื่อให้เห็นทางเดินที่ชัดเจนก่อนเดิม และที่สำคัญอย่ากดดันตัวเองจนเกินไป ความมั่นคงไม่ได้เกิดจากการควบคุมทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ แต่อยู่ที่การวางใจในกระแสของชีวิต และปรับตัวอย่างมีสติในทุกช่วงเวลาที่เปลี่ยนไป
ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงอันเงียบงัน ราวกับลมฝนที่เพิ่งซาลง ชาวราศีกรกฎที่มักเป็นคนอ่อนไหว ลึกซึ้ง และมองโลกด้วยหัวใจ เดือนนี้จะรู้สึกได้ถึงคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้โหมกระหน่ำเข้ามา หากแต่แทรกซึมเข้ามาในจังหวะชีวิตอย่างช้าๆและนุ่มนวล จะมีหลายอย่างเกิดขึ้น ทั้งในเชิงความคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์รอบตัวที่เรียกร้องให้คุณตั้งสติ และพิจารณาอย่างรอบคอบ การเปลี่ยนผ่านในด้านต่างๆ ไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณหวั่นไหว แต่กลับมาเพื่อทดสอบว่า คุณรู้จักหัวใจตัวเองดีแค่ไหน
ด้านการงาน ปรับตัว สู้งานและการเปลี่ยนใหม่ การงานในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎ เป็นช่วงที่เหมาะแก่การตั้งหลัก เริ่มต้นใหม่ หรือแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดให้ดีขึ้น หากที่ผ่านมาเจอปัญหาหรือความวุ่นวายในที่ทำงาน เดือนนี้จะเป็นเหมือนสายลมเย็นที่พัดพาความปั่นป่วนออกไป เหลือไว้เพียงเวทีว่างที่คุณต้องกล้าก้าวออกมาแสดงฝีมืออีกครั้ง สำหรับบางคนอาจต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบเรื่องงานที่ท้าทายเช่น การถูกมอบหมายงานด่วน งานใหญ่ หรือโปรเจกต์ที่ยังไม่เคยรับผิดชอบมาก่อน แม้ว่าจะมีความกังวลอยู่ลึกๆ แต่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะพิสูจน์ตัวเอง คุณจะพบว่าตัวเองสามารถทำได้เกินคาด หากกล้าคิด กล้าทำ และไม่กังวลกับการถูกจับตามอง ตัวอย่างเช่น คุณสุชาติผู้จัดการฝ่ายขายวัยกลางคน ที่เพิ่งย้ายแผนก เขาเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่ถนัดด้านการตลาด แต่เมื่อได้รับมอบหมายให้จัดแคมเปญการขายครั้งใหญ่ เขาตัดสินใจเปิดใจเรียนรู้ ปรึกษารุ่นน้อง และทำงานเป็นทีมอย่างใกล้ชิด สุดท้าย ผลงานก็ออกมาดีเยี่ยม เกินกว่าเป้าหมายที่วางไว้ สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้มีโอกาสดีที่จะได้รับการติดต่อกลับจากบริษัทที่เคยสมัครไว้ หรือได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจโดยไม่คาดฝัน อย่างไรก็ตาม คุณควรพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะเงื่อนไขสัญญาและความมั่นคงระยะยาว อย่าเพิ่งตัดสินใจเพียงเพราะอยากหลุดจากสถานการณ์ปัจจุบัน หากคุณเป็นฟรีแลนซ์ นักเขียน ศิลปิน หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาทองของการปั้นงานใหม่ หรือกลับไปสานต่อโปรเจกต์เก่าที่เคยถูกพักไว้ แรงบันดาลใจจะกลับมาอีกครั้ง และผลงานจะได้รับความสนใจจากกลุ่มเป้าหมายมากกว่าที่คิดไว้ ด้านการเงิน ช่วงเวลาของการจัดระเบียบและวางแผน แม้จะไม่มีโชคลาภก้อนใหญ่หล่นใส่แบบไม่รู้ตัว แต่เดือนนี้ชาวราศีกรกฎมีโอกาสในการสร้างความมั่นคงทางการเงินที่มั่นคงมากขึ้น ผ่านการวางแผนอย่างมีระบบและวินัย การจับจ่ายใช้สอยจะต้องรอบคอบมากขึ้น เพราะคุณอาจต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด เช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทางฉุกเฉิน หรือของจำเป็นในบ้านที่พังเสียหาย อย่างไรก็ตาม หากคุณมีรายได้เสริม หรือมีแหล่งรายได้จากงานอดิเรก เช่นขายของออนไลน์ รับจ้างเขียนบทความ หรือถอยพิเศษ รายได้จากแหล่งเหล่านี้จะช่วยประคับประคองคุณให้ผ่านพ้นไปได้อย่างมั่นคง ตัวอย่างของคุณดาราวัน พนักงานประจำที่รับจ้างทำขนมออนไลน์ในวันหยุด เธอเพิ่งเริ่มทำเมื่อสองเดือนก่อน และในเดือนนี้เธอได้รับออเดอร์จำนวนมาก จากลูกค้าใหม่เพราะรีวิวจากเพื่อนในโซเชียลมีเดีย ถึงแม้จะไม่ใช่รายได้หลัก แต่ก็ช่วยเธอจ่ายค่าบ้านและเก็บเงินได้เพิ่ม เดือนนี้ยังเหมาะกับการทบทวนงบประมาณส่วนตัว บางคนอาจค้นพบว่าใช้เงินเกินตัวในเรื่องไม่จำเป็น เช่นของสะสมหรือการซื้อของตามอารมณ์มากเกินไป เป็นช่วงเวลาที่ดีในการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และวางแผนเก็บออมระยะยาว เช่นการเปิดบัญชีออมทรัพย์ใหม่ การลงทุนเล็กๆ หรือการลดหนี้ที่สะสมมานาน คำแนะนำพิเศษคือ ควรหลีกเลี่ยงการให้ยืมเงิน หรือค้ำประกันในเดือนนี้ เพราะมีแนวโน้มสูงว่าจะไม่ได้คืน หรือเกิดปัญหายุ่งยากตามมา ด้านความรัก คนโสดพบความหวังใหม่ คนมีคู่ต้องใจเย็นและฟังกันให้มากขึ้น เรื่องความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ มีทั้งความอบอุ่น และความหวั่นไหวปะปนกันอย่างซับซ้อน สำหรับคนโสด เดือนนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ความรักไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป อาจได้รู้จักใครบางคนผ่านกิจกรรม งาน หรือแม้แต่การพูดคุยออนไลน์ที่ค่อยๆ เปลี่ยนสถานะจากคนแปลกหน้าเป็นคนรู้ใจ ตัวอย่างเช่น คุณธันวานักออกแบบวัย สามสิบ ต้นๆ ที่เคยโฟกัสแต่งานอย่างเดียว เดือนนี้เขาเริ่มรู้สึกอยากมีใครสักคนที่เข้าใจ เมื่อเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งในแวดวงศิลปะ ทั้งสองคู่คุยกันเรื่องงาน เรื่องหนัง และดนตรีคล้ายกันราวกับรู้จักกันมานาน ทั้งสองคู่ยังไม่ใช่คู่รักเต็มตัว แต่ความสัมพันธ์นี้กลับสร้างรอยยิ้ม และแรงบันดาลใจให้กันและกันในทุกๆวัน คำเตือนสำหรับคนโสดคือ อย่าเร่งรีบ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าใครคือคนที่ใช่ จากเพียงบทสนทนาไม่กี่ครั้ง ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนจะค่อยๆ เติบโตด้วยความเข้าใจและเวลา สำหรับคนที่มีคู่ เดือนนี้จะมีบททดสอบเรื่องการสื่อสารอย่างมาก อาจมีความเข้าใจผิด หรือเรื่องเล็กน้อยที่บานปลายหากไม่รู้จักฟังกันอย่างแท้จริง ความคาดหวังที่สูงเกินไปจากอีกฝ่าย อาจกลายเป็นแรงกดดันโดยไม่รู้ตัว ในบางกรณี ความสัมพันธ์อาจถึงจุดเปราะบาง โดยเฉพาะหากมีปัญหาคาใจสะสมมานาน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการพูดคุย เปิดใจ และตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร หากต้องการแยกทาง ควรใช้เหตุผลและความเข้าใจ ไม่ใช่อารมณ์ หรือคำพูดประชดประชัน แต่หากสามารถก้าวผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ คู่รักของคุณจะเข้าใจกันลึกซึ้งขึ้น ราวกับได้ค้นพบว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของหัวใจ แต่เป็นเรื่องของความพยายามและความอดทนร่วมกัน บทสรุปของเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎไม่ใช่เดือนแห่งโชคหล่นทับ หรือเหตุการณ์สุดโต่งแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านอย่างค่อยเป็นค่อยมา การทบทวนตัวเอง วางแผนอนาคต และเปิดใจรับสิ่งใหม่อย่างมีสติ จะช่วยให้คุณเติบโตได้อย่างงดงาม ความมั่นคงจะเริ่มต้นจากใจที่สงบ ความสำเร็จจะตามมาหากคุณไม่ยอมแพ้ และความรักจะเบ่งบานในจังหวะที่คุณเริ่มเข้าใจหัวใจของตัวเอง แม้จะมีบททดสอบเข้ามา แต่หากคุณสามารถรักษาความอ่อนโยน และความมั่นคงไว้ในตัวเองได้ เดือนนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งเดือนสำคัญที่คุณจะมองย้อนกลับมาในอนาคต และรู้สึกขอบคุณที่ผ่านมันมาได้ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและงดงามเช่นนี้
ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้น ทั้งจากภายในใจตนเอง และจากสิ่งแวดล้อมรอบตัว มีเรื่องราวบางอย่างที่เริ่มต้นคลี่คลาย หลังจากที่คุณรู้สึกว่ามันค้างคามานานพอสมควร ในขณะที่บางเรื่องกลับมีแนวโน้มจะเข้ามาท้าทายคุณอีกครั้ง โดยเฉพาะในเรื่องของงานและความสัมพันธ์ส่วนตัว อย่างไรก็ตามเดือนนี้ยังนับว่าเป็นเดือนแห่งการเรียนรู้ การเติบโตภายใน และการยอมรับว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่เราควบคุมได้ทั้งหมด แต่เราสามารถปรับตัวได้อย่างชาญฉลาด และเลือกมองในมุมที่ทำให้ตัวเองเดินหน้าไปต่อได้ การงาน บททดสอบใหม่กับความกล้าเผชิญหน้า ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในที่ทำงาน หรือในสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ ความเปลี่ยนแปลงนั้นอาจมาในรูปแบบของโอกาสใหม่ หรืออาจเป็นแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น การทำงานในสภาวะที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน จะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงอยู่บ้าง โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในองค์กรที่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง หรืออยู่ในช่วงประเมินผลการทำงาน สิ่งที่คุณต้องระวังมากที่สุดในช่วงต้นเดือนคือ การที่อารมณ์ส่วนตัวอาจปะปนกับการทำงานทำให้ตัดสินใจผิดพลาด หรือมีปากเสียงกับผู้ร่วมงานโดยไม่ตั้งใจ โดยเฉพาะผู้ที่มีหัวหน้าหรือผู้ร่วมงานที่อายุน้อยกว่า แต่มีตำแหน่งสูงกว่า จะเกิดช่องว่างทางความคิดที่คุณต้องพยายามปรับตัว เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่งานเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น หากคุณเป็นคนทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีไอเดียแปลกใหม่บางอย่าง ที่สามารถต่อยอดให้ธุรกิจเติบโตได้ เช่น การเพิ่มช่องทางออนไลน์ หรือการเปลี่ยนวิธีนำเสนอสินค้าให้น่าสนใจมากขึ้น ควรรีบเข้าโอกาสนั้นทันที เพราะปลายเดือนจะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาอีกครั้ง ซึ่งอาจทำให้คุณไม่มีเวลาคิดสิ่งใหม่ๆ สำหรับคนที่กำลังหางาน เดือนนี้เป็นช่วงที่คนควรขยายเครือข่ายกับคนที่เคยร่วมงานมาก่อน หรือคนที่รู้จักในสายงานเดียวกัน เพราะโอกาสงานดีๆ จะมาจากการแนะนำมากกว่าการสมัครผ่านระบบปกติ
ยกตัวอย่าง คนราศีกรกฎที่ทำงานด้านการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ที่ไม่ถนัด เช่น การวางแผนด้านเทคนิค หรือวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งคุณอาจรู้สึกกดดันในช่วงแรก แต่หากคุณยอมเรียนรู้และเปิดใจ จะพบว่ามันช่วยเปิดโลกใหม่ และเพิ่มทักษะสำคัญที่คุณไม่เคยมีมาก่อน การเงิน เรียนรู้การวางแผนอย่างมีวินัย การเงินในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎค่อนข้างละเอียดอ่อน คุณจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหลายครั้ง โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัว หรือการซ่อมแซมสิ่งของที่เสียหาย เช่น รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือบ้านพักอาศัย หากคุณไม่ได้เตรียมเงินสำรองไว้ล่วงหน้า อาจเกิดภาวะตึงเงินขึ้นได้ สิ่งสำคัญที่ต้องระวังคือ ความใจอ่อน หรือความรู้สึกที่อยากช่วยเหลือคนรอบข้าง บางครั้งคุณอาจเผลอใช้เงินเพื่อช่วยคนอื่น จนลืมนึกถึงความมั่นคงของตนเอง เช่น การให้เพื่อนยืมเงินแล้วไม่กล้าทวง หรือการรับภาระค่ารักษาพยาบาลให้ญาติพี่น้อง โดยไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจน ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจย้อนกลับมาทำให้คุณเดือดร้อน อย่างไรก็ตามเดือนนี้ยังมีแสงสว่างอยู่บ้างสำหรับคนราศีกรกฎที่มีงานเสริม หรือมีทักษะเฉพาะตัว เช่นงานฝ่ามือ งานแปล งานเขียน หรืองานสอนพิเศษ สิ่งเหล่านี้จะช่วยนำเงินพิเศษเข้ามาให้คุณได้หายใจคล่องขึ้น โดยเฉพาะในช่วงหลังกลางเดือนเป็นต้นไป ควรจัดสรรเวลาให้ดีเพื่อไม่ให้เหนื่อยเกินไป ยกตัวอย่าง ชาวราศีกรกฎบางคนอาจค้นพบว่าตนเองมีความสามารถในการทำเบเกอรี่ และเริ่มขายขนมให้กับเพื่อนร่วมงาน หรือขายออนไลน์ ถึงแม้รายได้จะไม่มากนักในช่วงแรก แต่ถ้าวางแผนดี มีวินัยในการใช้เงิน และหมั่นพัฒนาฝีมือ ก็สามารถต่อยอดให้กลายเป็นรายได้หลักในอนาคตได้ ความรัก บทเรียนจากหัวใจทั้งคนโสดและคนมีคู่ คนโสด ในเดือนนี้เป็นช่วงที่หัวใจของราศีกรกฎอ่อนไหวเป็นพิเศษ คุณอาจพบเจอคนบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจ หรือมีความรู้สึกพิเศษ แต่ก็ยังลังเล ไม่กล้าเปิดใจเต็มที่ เพราะในใจลึกๆ ยังมีความกลัวความผิดหวัง หรือความทรงจำจากรักครั้งเก่าหลอกหลอนอยู่ หากคุณเพิ่งรู้จักใครบางคนผ่านทางโซเชียล หรือการแนะนำจากเพื่อน เดือนนี้คุณอาจมีโอกาสได้พูดคุยกันมากขึ้น และเห็นนิสัยที่แท้จริงของเขาหรือเธอ คำแนะนำคือ อย่าเร่งรีบ ให้ใช้เวลาในการพิจารณา และอย่าคาดหวังมากเกินไปในช่วงต้น อย่าเพิ่งทุ่มเททั้งใจ เพราะความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นคงอาจเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่าง คนราศีกรกฎบางคนอาจได้พูดคุยกับรุ่นพี่ในที่ทำงาน หรือเพื่อนของเพื่อนที่มีอายุมากกว่า มีความอบอุ่นและดูมั่นคง แต่เขาอาจยังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์จริงจังในตอนนี้ หากคุณคาดหวังมากเกินไป อาจทำให้ผิดหวัง คนมีคู่สำหรับผู้ที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด การสื่อสารที่คลุมเครือ หรือความคาดหวังที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเงิน การวางแผนในอนาคต หรือการจัดการเวลาให้กันและกัน คุณควรหลีกเลี่ยงการพูดประชดประชัน หรือการเก็บอารมณ์ไว้โดยไม่อธิบาย เพราะจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสับสน และกลายเป็นช่องว่างในความสำคัญ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น การลืมนัด หรือไม่ได้โทรกลับตามเวลาที่บอกไว้ แต่หากสะสมไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ยังมีโอกาสดีที่คุณและคนรัก จะได้มีเวลาร่วมกันอย่างลึกซึ้ง เช่น การเดินทางเล็กๆ ด้วยกัน หรือการวางแผนทำสิ่งใหม่ๆ ร่วมกัน เช่น โรงเรียนทำอาหาร หรือปรับปรุงบ้าน เป็นช่วงที่ถ้าเปิดใจให้กันอย่างตรงไปตรงมา ความรักจะกลับมาหวานชื่นอีกครั้ง ยกตัวอย่าง คู่รักราศีกรกฎบางคู่ ที่เคยมีปัญหาเรื่องเวลาที่ให้กันน้อยลงเพราะต่างคนต่างยุ่ง อาจเลือกใช้เวลาวันหยุดร่วมกันในการเดินทางไปพักผ่อนสั้นๆ ที่ต่างจังหวัด และในช่วงเวลานั้นเองจะเกิดการพูดคุยที่จริงใจ ซึ่งช่วยทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น บทสรุปภาพรวมของเดือนนี้ เดือนนี้ของราศีกรกฎเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสในการเติบโต ทั้งในเชิงการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ของตนเองให้ดี พยายามอย่าให้ความรู้สึกนำเหตุผล โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องรัก ให้คุณใช้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาในการวางแผนระยะยาว ทบทวนสิ่งที่คุณเคยละเลยไปในอดีต และมองหาแนวทางใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวพ้นจากวงจรเดิมที่ทำให้คุณรู้สึกติดขัด โดยเฉพาะการฝึกวางแผนทางการเงิน และการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับคนรอบข้าง แม้ว่าจะมีเรื่องที่ต้องระวังและใช้ความอดทนเป็นพิเศษ แต่หากคุณตั้งใจและไม่ยอมแพ้ เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่จะค่อยๆ ส่งผลให้คุณ มีชีวิตที่มั่นคงและสมดุลมากขึ้นในอนาคต